วันนี้เราจะมาพูดถึงเทอโรพอดกินพืชที่มีเล็บยาว นามว่าเทริซิโนซอรัสโอเค intro มา เป็นไง intro ครั้งแรก มาเสียเวลาไป 20 วิแล้วเข้าเรื่อง เทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ในวงศ์เทอริซิโนซอริเด ซึ่งฟอสซิลของมันถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1948 โดยการสำรวจภาคสนามของชาวมองโกเลียที่ทะเลทรายโกบี และหลังจากนั้นมันก็ถูกนำเสนอโดยนักบรรพชีวินเอฟเกนี มาเลเยอร์ ทำให้เทอริซิโนซอรัสเป็นที่รู้จักกันในวงบรรพชีวิน ซึ่งในเวลานั้นพบเพียงแค่ส่วนของเล็บที่ยาวกว่า 70 เซนติเมตร ทำให้ในตอนแรกมันถูกคิดว่าเป็นเพียงเล็บของเต่าขนาดใหญ่ในยุคครีเทเชียส ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อพบส่วนกระดูกท่อนขาหลังของมันในเวลาต่อมา เทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดกินพืช โดยมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสเมื่อ 72-68 ล้านปีก่อน ลักษณะเฉพาะของเทอริซิโนซอรัสคือมีเล็บที่ยาว เทอริซิโนซอรัสมีความยาวอยู่ที่ 9-10 เมตร หรือ 30-36 ฟุต สูง 4-5 เมตร หรือ 13-16 ฟุต ถึงแม้ฟอสซิลของเทอริซิโนซอรัสจะไม่มีความสมบูรณ์ แต่ก็สามารถอนุมานได้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของเทอริซิโนซอรัส เพราะสมาชิกในวงศ์เทอริซิโนซอริเดนั้นมีลักษณะกะโหลกศีรษะที่ขนาดเล็กตามจะงอยปากของมัน โอเค ข้อมูลมีเยอะกว่านี้แต่ผมขอเอาแค่นี้ แล้วทุกคนคิดยังไงกับเจ้าเล็บยาวตัวนี้